เทรดจนพอร์ตแตกล้มเหลวซ้ำซากไม่มีใจทำอย่างอื่นเลยทำยังไงดี อย่างแรกเลยการที่คุณพอร์ตแตกมันก็คือการขาดทุนอย่างหนึ่ง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตของคุณต้องล้มเหลว วันนี้มันยากมากนะครับกับการที่คุณเอาใจที่ล้มเหลวจากผลลัพธ์ในอดีต มาทุ่มกับปัจจุบันที่คุณอยากให้ได้ผลลัพธ์ในอนาคตที่ดีขึ้น วันนี้คุณพอร์ตแตกไม่ได้หมายความว่าอนาคตคุณจะต้องพอร์ตแตกหรือว่าขาดทุน มีเทรดเดอร์หลายคนมากครับที่เริ่มจากการที่เราขาดทุน ขาดทุน ขาดทุน บางครั้งก็บางคนก็กำไรกำไรขาดทุน แต่สุดท้ายปลายทางเมื่อเรายืนหยัดกับเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งมากพอ นั่นก็คือการที่คุณได้ชำนาญกับสิ่งนั้นจริงๆ วันนี้นะครับ อย่าให้คำว่าผลลัพธ์ในอดีต มาทำให้อนาคตของคุณไม่สามารถไปต่อ วันนี้การที่คุณพอร์ตแตกไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณล้มเหลวและสูญหายไป สู้ครับ ยืนหยัดและศึกษาสิ่งนี้ให้ดี ถ้าวันนี้ไม่พร้อมศึกษามันก่อน ถ้าวันนี้พร้อมแล้วก็ยังไม่ต้องรีบทุ่มกับมัน อยู่จนชำนาญ ฝึกจนชำนาญนะครับ แล้วไปต่อ